วิตเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วย
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะผมก็อยากจะฝากนะครับว่า คุณหนูอิงนายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันเนี่ย คุณต้องมีแผนคุณต้องอธิบายเลยแผนป้องกันน้ำท่วมแก้ไขอย่างไรคุณต้องตอบเลยมันต้องออกมาจากสมอง 84,000 เซลล์ของคุณ นะครับไม่ใช่แค่บอกว่าเราตั้งใจนะ เราตั้งใจนะครับเราตั้งใจนะครับเราขอโอกาสนะเราขอโอกาสแล้วก็อะไรประเทศต้องเดินต่อไปประเทศต้องเดินต่อไปนะครับแล้วก็อะไรเรามีทีมนะทีมเราเก่งพูดอยู่แค่นี้ แผนนะครับ แผนของคุณในการที่จะ แก้ปัญหาหนี้สินทำยังไงไหนอธิบายดิ1 2 3จะทำไงอธิบายเลยแล้วคนจะหลุดพ้นจากความยากจนยังไงกระตุ้นเศรษฐกิจจะทำไงอธิบายดิหรือแค่แจกตังค์ตังค์ไม่มีแจกแล้วจะเอาที่ไหนแจกตอนนี้ก็ผมก็บอกแล้วผมไม่เชื่อหรอกว่ารัฐบาลเนี่ยจะแจก 10,000 บาท เป็นสกุลเงินดิจิตอลผมไม่เชื่อผมบอกว่าโกหกมาตั้งแต่หาเสียงถึงตอนนี้ก็ยังโกหกอยู่เดี๋ยวจะแจกเป็นดิจิตอลจะแจกเป็นเงินสดจะแจกเป็นเงินบาทจะแจกนั่นแจกนี่แจกอะไรต่างจะแจกเฉพาะในอำเภอตำบลหมู่บ้านไม่เกินกี่กิโลเมตรตอนนี้เป็นเลอะเทอะแผนผลเปลี่ยนไปเนี่ยผมยังยืนยันว่าเป็นการโกหก นะนโยบายหาเสียงยังการโกหกและผมยังไม่เชื่อว่าทำได้แบบที่พูดจนกว่าเงินจะเข้ากระเป๋าของพี่น้องประชาชน นะถ้าตราบใดเงินยังไม่เข้าผมไม่เชื่อผมมองว่าแม่งโกหก นะทำไปเพื่ออยากได้คะแนนเสียงแค่นั้นแหละ ผมกล้าฟันธงเลยนะเหมือนกับพี่น้องประชาชนทั่วไปผมไปเดินสำรวจมาผมไปเพชรโลกนะไปอยุธยามาไปชัยนาทมาไปขอนแก่นไปอุดรไปมุกดาหารไปมาไปแปดริ้วไปทั่วไปผมถาม คิดว่าได้ 10,000 เขาบอกไม่ได้หรอก มันก็หลอกให้เราลงคะแนนเท่านั้นชาวบ้านก็พูด นะครับนะไม่หรอกทำไม่ได้ครับแรกๆมันก็บอกจะ แจกเป็น digital wallet ตอนนี้มันต้องเปลี่ยนใหม่แล้วแจกเป็นเงินสด digital wallet กับเงินสดนี่มันคนละเรื่อง รัฐบาลที่หาเสียงแบบนี้พรรคการเมืองแบบนี้สมควรจะโดนยุบพรรคไหมผมเชื่อว่า เรืองไกรเนี่ยเขาพิมพ์คำร้องไว้เรียบร้อยแล้วเพราะถ้าเราโกหกประชาชนเนี่ยถือว่าเราผิดจริยธรรมร้ายแรงไหมล่ะ วิญญูชนมองไปไงอ้าวมาหลอกประชาชนฉันก็เลือกเพื่อไทยไปอ้าวสุดท้าย บอกจะแจกเป็น digital wallet ตอนนี้กลายไปแล้วเงินสด นะบอกจะแจก 10,000 อ้าวไม่ใช่แล้วบอกจะแจกทั้งประเทศทั้งประเทศก็หลงเชื่อไปอ่ะได้คะแนนเสียงไป141 141 สสเนี่ยอย่างนี้ถือว่าผิดจริยธรรมร้ายแรงไหมล่ะ โกหกประชาชนนี่มีความผิดไหมครับ โกหกเมียนะครับ บอกว่าไม่มีเมียน้อยสุดท้ายเมียจับได้ไปนั่งรายการโหนกระแสเป็นไงชิบหายกันไปเนี่ยรายการหนุ่มกรรชัยเนี่ยดูเนี่ยนะนายทหารอะไรเนี่ยนะโกหกเมียบอกไม่มีเมียน้อยสุดท้าย พาลูกน้องเข้าโรงแรมอะไรอย่างเงี้ยนะโกหกเมียยังอยู่กันไม่ได้ต้องอย่าขาดกันเลยครับ แล้วโกหกประชาชนเนี่ยผิดจริยธรรมร้ายแรงหรือไม่ล่ะครับก็ฝากพี่เรืองไกรนะครับผมเชื่อมือพี่ครับ <laughs> เรืองไกรนี่แม่งของแท้ เขาวางแผนเป็นขั้นเป็นตอนมาไม่ว่าเขาจะมาร้องเรียน ได้ค่าจ้างหรือไม่ได้ค่าจ้างนะผมว่าไม่ผิดกฎหมายนะรับจ้างร้องเรียนก็ไม่ผิดกฎหมายหรอกแต่ถ้าสิ่งที่เขาก็ทำแล้วเนี่ย มันเกิดผลประโยชน์กับประเทศชาติและประชาชนทำไปเลยครับพี่เรือง นะพี่เดนี่ก็สนับสนุนเต็มที่เลยอะไรแล้วแต่ถ้าไปร้องตามความเป็นจริงแล้วประเทศชาติได้ประโยชน์ ร้องแม่งเข้าไป ผมอยากจะถามพี่เรืองไกรว่าการโกหกประชาชนเนี่ยนโยบายต่างๆที่โกหกและทำอะไรไม่ได้เลยและไม่ได้ทำตามที่พูด การโกหกประชาชนนี่ พี่น้องประชาชนคิดว่าเป็นเรื่องดีไหมควรทำไหมเหมาะสมไหม ควรยุบพรรคไหมล่ะผมไม่รู้นะนี่ผมจะแค่สงสัยแค่ตั้งคำถามนะอย่าตกอกตกใจนะครับรัฐบาลจันทร์ส่องหล้ารัฐบาลคุณหนูอย่าตกใจครับบางคนที่ตกใจตอนนี้ไอ้พวกกองเชียร์รัฐบาลเริ่มเข้ามาแซะผมในเพจแล้วผมไม่ว่าอะไรครับ ชอบก็เข้ามาครับ จ้ะก็ฝากกองเชียร์พรรคเพื่อไทยนะสมัยเป็นฝ่ายค้านนะจะตรวจสอบจะฟ้องร้องเป็นรัฐบาลเมื่อไหร่จะฟ้องประยุทธ์พอดีเหมือนทองอัครา เมื่อไหร่จะฟ้องครับตรวจสอบโอ้โหซัดประยุทธ์โอ้โหเผด็จการทหารอะไรต่าง ทุจริตคอร์รัปชันพอตอนนี้เป็นไงไปยกมือไหว้ครับเห็นนะ เอามาร่วมรัฐบาลกันหมดนะสมัยตัวเองนี่ตรวจสอบทุกอย่างต้องโปร่งใสตรวจสอบได้พอเป็นรัฐบาลทั้งลูกน้องทั้งกองเชียร์โอ้ยอย่าร้องเรียนไร้สาระเห็นแก่ประเทศชาติบ้าง นะอย่าไร้สาระเห็นแก่ประเทศชาติเอาคนคนเดียวกันนะตอนเป็นฝ่ายค้าน คุณพูดอย่างพอคุณเป็นรัฐบาลอย่าตรวจสอบประเทศชาติต้องเดินต่อไปน้ำกำลังจะท่วมแล้ว อย่าไปสนใจว่าใครจะนั่งหัวโต๊ะข้างโต๊ะ ไปได้ครับ คนคนเดียวกันมาเป็นฝ่ายค้านบอกตรวจสอบชิบหายเลยตรวจสอบลุงตู่ลุงตู่ที่โดนด่ายับเลยครับ ก็กองเชียร์เพื่อไทยนะครับด่ายับเลยครับตอนนี้มาจับมือกับลุงตู่ลุงตู่เป็นคนดีไปครับ นะเจ้าของห้างเจ้าของพรรคไปไง ไม่ต้องติดคุกสบายนโยบายสำคัญของพรรคเพื่อไทยคือพาพ่อกลับบ้าน พาพ่อกลับบ้านแบบเท่ๆไม่ต้องติดคุกใช่หรือเปล่ากูแค่สงสัยนะ นี่กูถามแค่ข้อสงสัยนะ อย่าตกใจง่ายครับสิ่งที่ผมพูดนี่คือเรื่องจริงไม่อะไรไม่จริงถามว่าเพื่อไทยที่ทำสำเร็จสมัยเศรษฐาคืออะไรพาพ่อกลับบ้าน นะพอพ่อกลับบ้านมาเรียบร้อยพ่อไม่ต้องติดคุกครับนอนโรงพยาบาลชั้น14ตอนหลังก็โดนเสรีพิสุทธิ์มาแฉครับแต่ตอนนี้ดูพี่เสรีไม่รู้แก ดูเงียบๆไปนะ ไม่รู้พี่เสรีตอนนี้ดูเงียบๆไปแฉครับพี่เสรีต้องแฉให้สุดครับ นะครับนะตอนนี้พี่เสรีดูเงียบๆไป นะครับนะนะครับก็ฝากพี่เสรีนะครับดูเงียบๆไปนะครับ นะสัญญาณชัดไหมไม่ชัดอะไรบอกนะพี่เดบางทีแม่งก็ ไม่ได้องค์ได้อ่านอะไรละ รายการพี่เดนี่แม่งรายการมันๆน่ะ คนที่ชอบพี่เดนี่แม่งก็ต้องเป็นคนที่ fighter ตรงไปตรงมา คนประเภทปากอย่าง นะปากอย่างใจอย่าง ปากอย่างใจอย่างนี่พี่เดไม่ชอบ FC เราเนี่ยแม่งตรงไปตรงมาเนี่ยไปพึ่งโลกเดินไปทางไหนเนี่ยมีแต่คนถ่ายรูปครับดีมากครับพี่เดครับ นะวิจารณ์หนักๆครับเป็นปากเป็นเสียงให้กับประชาชนครับ นะทุกคนบอก 10,000 บาทไม่หวังได้หรอกตอนนี้แม่งจะเหลือ 2,500 หรือ 5,000 ยังไม่รู้เลยไม่รู้แม่งจะได้เมื่อไหร่นะครับแล้วยังไม่รู้แม่งจะเอาเงินที่ไหนมาแจกด้วย จริงไหมครับ นะ อันนี้ก็ เล่าให้ฟังนะครับเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์เดี๋ยวนี้แม่งก็ปิดกั้นการมองเห็น นะครับเพื่อนฝูงแม่งยังไม่ทักกันเลยเพราะอะไรเพราะเวลาเราโพสต์หาอะไรแม่งก็ไม่ขึ้นเพราะนั้นก็ช่วยกันเปิดการมองเห็นช่วยกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็บอกพี่น้องประชาชนว่ามาฟังพี่เดเขาพูด นะพี่เดเนี่ยเขาทำเพื่อชาติ นะครับนะครับเราต้องเป็นปากเป็นเสียงอะไรต่างๆที่นายก ไม่ว่านายกเศรษฐานายกอิงนายกทักษิณเนี่ยนะหาเสียงไว้หรือโกหกประชาชนไว้เนี่ยยังไม่ทำเราต้องทวงถาม ผมทวงถามทุกวันน่ะเมื่อไหร่ครับ 10,000 ครับตอนนี้แม่งแหละ 10,000 ก็เปลี่ยนไปแล้วดิจิตอลดิจิตอลเป็นเงินสดเงินสดเงินกู้เงินธนาคารเงินหาอะไรเหี้ยอะไรไปเรื่อยตอนนี้เปลี่ยนแล้วเหลือ 5,000 5,000 ยังไม่รู้เมื่อไหร่ 5,000 นี่ตกลงจะเป็น digital wallet หรือจะเป็นเงินสดเพราะฉะนั้นไอ้โครงการคำว่า digital wallet ก็คือโครงการโกหกประชาชนหรือเปล่ากูแค่สงสัย เพราะทำไปทำมานี่มันไม่มี wallet และไม่มีดิจิตอลมันมีแต่เงินสดเพราะนั้นก็คือรายการแจกตังค์ธรรมดานี่เองแม่งไม่ต้องคิดหาอะไรอยู่ดีๆก็เฮ้ยมีเงินภาษีเหลือเท่าไหร่งบประมาณเท่าไหร่เอาแจกไปใช้กันไป พอแจกเสร็จก็ยุบสภายุบสภาก็เป็นไงเลือกตั้งจบ ถามว่าเงินของมึงหรือเงินประชาชนเงินภาษีประเทศแม่งก็ยากจนเงินที่จ่ายพวก30 บาทรักษาทุกโรคเท่าที่ผมทราบมาจากโรงพยาบาลเอกชนเมื่อวานที่คุยกับเพื่อนเขาก็บอกว่าตอนนี้เงินแม่งก็ไม่มี เนี่ยจะรักษา30 บาททุกโรคอะไรตังค์ก็ไม่มีเริ่มติดขัดแล้วไอ้โรงพยาบาลเอกชนคลินิกเขาก็ยังไม่ได้ตังค์เขาก็บอกผมมาแม่ก็เลยเขาตั้งคำถามมันมาว่าอ้าวทำไมไม่เอาตังค์ไปจ่ายคนที่เขารักษาจะเจ็บจะป่วยจะตายหากันเนี่ยทำไมเอาไปจ่ายเพื่อไปแจกเขาทำไม พอแจกไปผมก็ถามชาวบ้านเมื่อวานได้ถามลูกน้องคนถามว่ามึงได้มา 5,000 ทำไรอ๋อผมก็ซื้อเบียร์ครับอีกคนน่ะแม่โขงครับอีกคนน่ะเหล้าขาวครับอีกคนน่ะกับแก้ม เพราะอะไรเพราะมันได้มาก็แบบโอ้โหกูอดอยากก็เหมือนถูกหวยเลขท้าย2ตัว นะครับ นะก็เหมือนถูกหวยได้มาก็ไปไงซื้อกับแก้มซื้อเหล้าซื้อเบียร์ เข้าร้านสะดวกซื้อทุกอย่างแม่งก็ไปไงไป ทำให้พี่น้องประชาชนคนยากคนจนมีอำนาจซื้อพอมีอำนาจซื้อกำลังซื้อมีก็ไปซื้อของเจ้าสัวเจ้าสัวแม่งมีอยู่500,000 ล้านแล้วแม่งก็เพิ่มไปอีก140,000 ล้าน ต้องเงินใครเงินภาษีครับแม่งก็รวยเพิ่มมาเป็น600,000 ล้านไปไง ระยะเวลาแค่ 2-3 เดือนแม่งก็จับได้กำไรได้เงินเข้ามาเป็น600,000 ล้านแล้วแม่งจะไปหมุนเหมือนหาแล้วหมุนไม่ได้แล้ว ก็แบบที่ นะสสพรรคประชาชนน่ะคุณไหมสิริกัญญาบอกว่าในเมื่อเงินเนี่ยคุณตั้งใจจะเอาเงินหวานไป500,000 ล้านแต่ตอนนี้มันถังแตกไม่มีเงินใช่หรือไม่ไม่มีเงินจะแจกเพราะนั้นมึงแจกจาก500,000เหลือ100,000มันไม่ใช่พายุแล้วมันแค่ นะความดันอะไรอากาศต่ำอะไรก็ไม่รู้กูก็ไม่รู้จะเรียกว่าอะไรอ่ะ มันไม่ใช่พายุแล้วมันแค่ลมแล้วล่ะ นะ นะครับเพราะฉะนั้นแจกไปก็เสียเงินไปแสนกว่าล้านแต่ไม่ได้หาอะไรเลยถามมันไม่ได้เกิดการคุ้มค่า เป็นการใช้เงินที่ไม่คุ้มค่าหรือไม่เพราะหลังจากนั้นเดี๋ยวรัฐบาลแม่งก็ถูกดำเนินคดีเพราะในเมื่อคุณแจกเงินไปแล้วมันไม่คุ้มค่า มันไม่ใช่พายุหมุนแล้ว นะครับนะเพราะว่าเงินมันน้อยอ่ะ นะครับพอเงินมันน้อยมันก็หมุนอะไรไม่ได้แล้วก็จบมันไม่กระตุ้นเศรษฐกิจไม่กระตุ้นเศรษฐกิจก็สร้างความเสียหายกับประเทศเรืองไกร นะครับรอไว้เลยครับตอนนี้เขาก็เก็บข้อมูลไปแล้วครับเขาเตรียมครับ อันนี้คือสิ่งที่พี่น้องประชาชนเขาฝากให้พี่เดชช่วยพูดนะพี่เดชก็พูดให้เราไม่ต้องไปกลัวครับไอ้พวกกองเชียร์รัฐบาลอะไรต่างจะเข้ามาด่ามาทออะไรมันแสดงให้เห็นว่าพวกมันกลัวความจริง มันไม่กล้าเป็นรัฐบาลประชาชนเขาวิพากษ์วิจารณ์ความเห็นต่างก็ต้องฟังไม่ใช่แบบส่งในพวก IO เข้ามาป่วนในเพจคือพวกนี้กระจอกทำให้เสียภาพลักษณ์ นะครับ นะผมเองยังไม่เคยวิพากษ์วิจารณ์กองเชียร์รัฐบาลเลยไม่ว่าใครทั้งนั้นน่ะไม่เคยเอ่ยชื่อด้วยต่างคนต่างแสดงความเห็นไปใครชอบเข้ามาแต่ไม่ต้องเสือกเข้ามาแล้วก็มาป่วนมาอะไรมันดูกระจอกนะมันดูเห็นว่าเรากระจอกพอเขาเห็นต่างปุ๊บรีบเลยเห็น นะครับนะอันนี้ก็ เรียนพี่น้องประชาชนเพื่อทราบ นะครับนี่ก็คือเนี่ยนะครับเนี่ยเขาบอกอะไรอ่ะ นะคุณสิริกัญญาพยากรณ์ว่าเงินดิจิตอลวอลเล็ตจากพายุหมุนทางเศรษฐกิจจะกลายเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำ ไม่แปลกใจแบ่งจ่าย2งวดเหตุเงินไม่พอก็คือไม่มีตังค์อ่ะ นะใช่หรือเปล่า รอความชัดเจนจากผู้มีอำนาจโดยตรงที่ไหนล่ะจันทร์ส่องหล้านะครับนะถามคำว่า 10,000 บาทในคำแถลงนโยบายหายไปไหน ในเมื่อคุณไปหาเสียงแล้วเป็นนโยบายเรือธงแต่เสือกไม่มีมันคือการโกหกประชาชนหรือเปล่าแค่สงสัย แล้วผิดจริยธรรมร้ายแรงไหมเรืองไกรฝากด้วยนะครับพี่เรือง ฝากด้วยครับ พยานหลักฐานชัดเลยตอนหาเสียงแจก10,000เข้ารับตำแหน่งทันทีครับพี่เรืองไกรครับ นะครับพยานหลักฐานชัดเลยครับขึ้นเวทีนะครับเห่าหอนกันทุกคนเลยครับ เนี่ยนะครับแถลงนโยบายไม่มีหายไปไหนหายไปก็คืออะไรหลอกลวงประชาชนหรือเปล่าการหลอกลวงประชาชนเนี่ย หรือไม่แค่สงสัย และผิดจริยธรรมร้ายแรงไหมครับพอรอแถลงนโยบายปุ๊บ รัฐบาลนี้ก็โดนร้องอยู่ดีเพราะผิดจริยธรรมร้ายแรงไหมล่ะแค่สงสัย ผมแม่งขี้สงสัยอ่ะก็เลยตั้งคำถามแทนพี่น้องประชาชนว่าหาเสียงแจก10,000เป็นเงินสกุลดิจิตอลวอลเล็ต แต่ปรากฏในนโยบายกลับไม่มี มันคือการแหกตาประชาชนหรือไม่แค่สงสัยนะกูแม่งก็สงสัยอ่ะและจะผิดจะได้ทำร้ายแรงไหมโกหกเมียยังมีความผิดเลยเมียฟ้องหย่า ไปมีเมียน้อยนอกใจเมียอันนี้เป็นไงโกหกประชาชนหรือเปล่าแค่สงสัยนะครับพี่เรืองร่างรอไว้เลยนะครับ สิริกัญญายังบอกว่าแม้จะค้านมาตลอดเนี่ยพรรคฝ่ายค้านแต่รัฐบาลมาถึงจุดที่ลงทุนลงแรงไปแล้ว กลับตัวก็ไม่ได้ ให้เดินต่อไปก็คงไม่ถึงเดี๋ยวผมต้องไปฝึกร้องเพลงนี้แหละครับ กลับตัวก็ไม่ได้ กลับตัวก็ไม่ได้ให้เดินต่อไปก็คงไม่ถึง